พี่น้องทักทายสบายดีมาต่อกันที่สบายแกงหน่อไม้ครับอาเทิด มันเข้มพี่น้องเลย อาเทิดเอาน้ำใส่เป็นกระตุกบัดนี่ฮะอุ้ยพี่น้องนี่ฮะ โหดแห้ง เข้มมาลีเนาะ
บ่หอมเลยเนาะ สิขลนกันหยากกันขลนอุ้ย
นี่แหละ หนังเข้มแน่ ปลาแดกแน่ ขนาดใส่รสในปลาแดกฮะเจ้าจะใส่หนังเข้มอะไรก็ได้
ขันล่อเซ เจือนใส่เนาะเดียวก็ยังเอาน้ำมาเป็นกระตุกแหละไอ้เทิดเอ้ยขันเอาโลนึงคอยว่ายันกินบ่ได้ เนาะ
ปลาแดกก็ใส่พวกอะไร
ยังอันนี้นะ
เข้มเลยมันก็เข้มแล้ว
ยังอันนี้นะนั่งไม่ยาคอย
ชายสาวคอยจะไป
ตอนเขาตายนั่นตอนเราตายนั้นเขาคาคุ้ย แต่เขาตอนเขาเฮ็ดบุญแจกนะเขาคางูอะตัวหนึ่ง
ขึ้นกระดาษเธอกำลังสิกิน พี่น้อง มันข้างมันคาบ่ ครับแกงหน่อไม้หน่อแมง เนาะพอรู้แพทย์
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไปเอาขึ้นไป
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอนมันก็สบายพูดเหลวอะนะ ว่าโอเดก็ดี กินแล้วก็ พูดละว่า ย่างเขาดงเขาป่าพูดละว่ามันจึง ได้เฮ็ดในหอน
หลังคานี่แล้ว
เฮ็ดหลังคาเฮ็ดหลังคาไอ้เทิด เฮ็ดหลังคามุงน้ำบาดาล
กินข้าวกินข้าวมาหมดทุกคน
กินโลดกินโลดพระเจ้า สบายกำลัง กำลังซักแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ใจน้ำพอดูแพทย์เลย
ป้าทวนทวนแทะแกงหน่อไม้นะ
เลยคนจะเลี้ยวกัน
มีครบมักอึมักบวบ
ครบเนาะมื้อนี้แซ่บแล้วนั่นน่ะ
มีแต่หมากซื่อๆมาแกงใส่ดูนี่
มันแล้ว
มัน
บ่ดอก นุ่มมันคือไงทุกคนแม่ลูกอ่อน
ว่าจงกินแมลงอีกเนาะเฮ้ยเนาะ
เราจอมยอมกินฮอดมื้อแลงบ่ได้นะ
บองไพ่ว่าจะกินน้ำอยู่
โอ้ยไพ่เสียอึด
เด้อไปเด้อ
มาเด้อหมดทุกคนเด้อ
อ้าวกินกินพากันกินกินกิน
หลาย
ตัดสิบ่ กาแล้วนี่เนาะ เฮ้ยหัวยัง
เริ่มปุ๊บนะ
สบายดี
ตัวเป็นแห้งว่าเอ้า
บ่ไปประชุมบ่
ว่าจังไดมื้อใดสิซื้อลาบงัวเนาะว่าปรึกษากันดู
มาเอิญ
มาบ่ดอกมืออื่น
คันบ่ได้มันก็มีบังคับมื้ออื่นเลยให้พ่อแพทย์แวะซื้อเนาะ
มีแต่ว่าบ่บอสแล่นออกมาตอนเช้ามื้ออื่นนะถ้าว่าพอจังสิได้มัน ชิ้นชดเนาะ แล้วก็พากันออกมาถ้าว่าได้ถ้าว่าบ่ได้แล้วค่อยสิแล่นเข้าไปตลาด
ตลาดนี่ก็มีอยู่แต่ว่ามัน
ยานมันบ่คักบ่ได้
สดบ่สะอาดอาศัยเขาเชือดแล้วปาดจวดเอาแล้วนะ
แม่นตัวนี้แหละเฮา เห็นแบบอันนั้นเนาะลงแบบว่า หาแบบสดๆอะนะ
เค็มน้อยเนาะ
แบบนี้ซะ ให้บอบอสแล่นออกมาแต่เช้าละกันได้ลาบงัวเราโทรหาหมู่ มาเด้อลาบงัวเด้อว่าสิเนาะ
แม่น
แม่น
ลาบอยู่ไสเอา
สั่งบ่ตัวข่อยเอาเข้ามาอีกบ่
นี่แล้ว
อยู่เฮือนบ่เทิดเนาะ
แม่นกินก็ไม่เทิดนี่แล้วเอาลาบสู่ลาวกินเออ
โอ้ กินกับไอ้เทิดบ่ โอ้ ข่อยสิได้ เอาผักเอาหยังมากับ
แม่นแม่น
เนาะ เจ้าสิซื้อผักบ่จ้ะซื้อมาพร้อมจากกัน อันนั้นเนาะ
มื้อนี้สรุปแล้วว่าข่อยเอาเข้ามาได้ซื้อฉันเนาะมื้อนี้เนาะแม่นบ่บ่าวบอส
เดี๋ยวมีก็เอามาแหละ โอ้ยตู้มัน เพิ่นบุกเชือก
เจ้าเข้ามาบ่
เอาเพิ่นบอกว่าเอาเข้ามาด้วยตู้ว่ะข่อยซื้อลาบงัวไปลาบว่ะ
มาแล้วเด้
มาแล้วเพิ่นว่ามื้ออื่น ข่อยก็ว่ามื้ออื่นก็มื้ออื่นหากมื้ออื่นบางเทื่อก็บ่ได้ถือข่อยย่านบ่าวบอสตัวอีกเขา
ค่อยสิเคยตัวฉันบ่เดี๋ยวนี้
เอาไปตั้งคลิปนำก่อนเด้อ
ตั้งคิดเห็นหยังเบิ่งให้เธอกินข้าวบ่
ไปเบิ่งให้เธอกินข้าว
ครับ
เอาสบายดีเด้อ
กินอย่างอร่อยอร่อยเลย
เบิ่งไอ้เทิดกินข้าวก็แซ่บแล้วผู้
พี่น้องทีมงาน
ซ้ำกินเฟอพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่พี่น้องอย่างอร่อยอร่อยหิวข้าวแห้ง
อ้าวพี่น้องเอ้ยนี่เป็นภาพมาเบิ่งสองผัวเมียเพิ่นกินข้าว
อ้าวเฮ็ดหยังน่ะ บางของกันบาด
อย่างอร่อยอร่อย นี่พี่น้องเอ้ย
เห็นแต่คากล้องพอแพทย์บาด
เก็บมุมเบื้องหลังพ่อพี่น้องเอ้ย
มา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 บ่บอส
โอ้ย
สบายเอิ้นบ่บอสกินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้ว
เด้เขาจะมีมารยาทเอิ้นทีมงานกินข้าวได้ รู้จักความเก่ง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 
เออเจ้าคุ้มเฮ้ย
บ่ได้คุ้มแล้ว
แบบนี้ต้องปรับหมักชิปเลย เอาพี่น้องเก็บ
เออ
มุม แบบ เต็มเลยพี่น้อง มื้อนี้ฮะเอาไกลๆพี่น้องเนาะ
เช้าบ่นี่เถิด ข้าวเช้า
เพราะว่าคันใดห้อมพี่น้องมัน
เนาะ
ตั้งกล้องหลายหน่วยบ่ได้
ตายคืนแล้วบอกว่ากินข้าวเช้าแล้ว
เก็บภาพ
ข้าวเที่ยงบ่
ไกลๆพี่แหละ
สวยๆนิดนึง
พอชิมาญาติอันก็คอยถก
ให้ FC เบิ่งพี่น้องเอ้ย
เออ ต่อไปกินอยู่เทิงมื้อนี่ ยันลงมากินอยู่เตียงเลยยันเห็นหอยหน่วยใหญ่ยันบ่แพ้มาบ่
ก็
เออ บ่กินมะขามป้อมมื้อนั้น
นักอะไรเนาะ
ข่อยก็ แม่นกระเบาดิ
ไปสัมภาษณ์นะ ให้ FC เบิ่งแบบธรรมชาติกันบ่
แม่นแบบธรรมชาติธรรมชาติเลย ข่อยเสี่ยวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวกล้องก่อนนะ
แม่น
โดนตรงเดียวคนทำเดียว
โอ้ ปีนปึ๊บ
ดูตีนะ
แตกนะ
นี่ล่ะพี่น้องทีมงานเฮา
รู้สึกยังไงอย่าเฮ็ดพอแพทย์
เอาฮู้สึกจังได๋สิได้กินลาบงัวอีกแล้วนี่
ดีใจข่อย
ดีใจแหละ เพิ่นอยู่ฝั่งไทยนี่ได้
โอ้สิกินคำใหญ่ๆรถข่อยวัน
เดี๋ยวนี้ เสียดายอยู่บ่ได้มามื้อนี้นะ
จะตินะให้กินอะไร
ตอนนี้
เค็ม
ทางไอเทิด
โอ้
ว่าเค็ม
ชื่อเอื้อย
นางใบบ่ให้ติเฮ็ดให้กินแล้วว่าซั่นเงียบๆ
เอื้อย
เรื่องหยังบ่
เบิ่งขึ้นก่อน เดี๋ยวมันแชะในไลน์ก่อนนี้ก็ ขึ้นมันก็
ลาบงัวเพิ่นว่าให้บ่บอสไปซื้อลาบงัวเด้อแบบนี้บ่
แม่นแม่นแม่น
งัวมาลาบบ่
แม่น
ซื้องัวมาลาบ ซื้อมาเป็นโตนี่บ่ ซื้อซี้นงัวแบบนี้นะ
ว่าแล้วชื่อ งัวมาลาบ
ลาบ เอาลงชามที่หาโตแล้วก็ลดนะ
แล้วก็กุ้งก็
แม่
บ่ดอกซื้อซีนมาซอยแหล้ว เนาะพอแพทย์
แม่
เอ้ย ขึ้น ลมกับลาวอยู่เมื่อเช้านี้นะ
ลม
ทำไมบ่
กันอยู่บ่
แม่
แสดง
<laughs> ลืมละ
วันทำไม
เอาแล้วแผนต่อ
สมองลืมไว้
ไปที่ว่าจะได้แต่เฮานะฮะ ที่เฮ็ดอยู่บ่นั่นน่ะบ่แผนแล้ว
อย่าง
แม่นมีแต่ว่าพัก
ก็ได้เทิดแล้วบ่สบายก็ให้เฮาเฮ็ด
เรื่องโครงหลังคาแหล้วเนาะขึ้นโครงหลังคาไว้เนาะ
เอาต่อไม้มาก่อน
ยังบัตรได้จากนาทีแล้ว
มันบ่ยากดอกเฮา เนาะ
โดย
เครื่องมือเฮามีครบเลยเด้
แม่น
แค่หมดแล้วเลยเด้นี่ สิเฮ็ดช่วยข่อยอยู่บ่
ซอยซอยซอยบ่ลี
เพิ่นข่อยบ่ช่วยจะได้
ซอย ซอยกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทีมงานเดียวกัน
จะไปกินข้าวแกงใส่หอยตักใส่ขันใส่บาตรเลย
สมมุติว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยก็มอบให้เฮาก็พากันซอยกันนั่นแหละ
ถ้วยกะละ
อืม
พี่น้องเอ้ยในทีมงานนะ
ตามเบาคำไพ่เราสิช่วยบ่
บ่แม่นว่าผู้นั้นผู้นี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
กันเนาะ
ตามไอ้คำไพ่ดู
ก็คือเพิ่นมอบหมายให้ทีม
ไอ้คำไพ่สิช่วย
โดย
งานเฮาซอยกันเฮ็ดนำ
หมู่อยู่บ่
สบายดีซอยกันหันแล้ว
กันนั่นแหละ
เอาสิ้นมามัดให้หยังในนี่นะ
ซอยกันหันแล้วถ้าไอ้เทิด
มาเขาเรามากินเค็ม
ก่อนคันว่าเรา บ่สบายอะไรกะเฮาพากันเฮ็ดคันว่าเราเฮ็ดซอยก็แฮ่งดี
ทางเครื่องนะ
คันเราบ่มักเราจากมากได้ไอ้เทิด
เราบ่มากดอก
ไอ้เทิดเรากินข้าวอิ่มก่อนยังคุยกัน
เมื่อในมาตัวนี้นะ
ว่าสิเอากว้างเอาห้อมซำใดเนาะ
มันมานท้องมันใหญ่แฮง
เอาซ้ำเอาเคาะเว้ากันแล้ว
อ๋อ มาไผนี่ฮะ
มาป้าแต๋ว
ข้าวเติมเก่งมันก็มาปวด
มาป้าแต๋ว
อุ้ย ข่อยนึกว่ามีขาว
ข่อยพามาน้อยข่อยไปนั่นเมื่อวานนี่
ไม่เพิ่ง
ลุยน้ำวานนี่ไปเก็บกระปู
มาน้อย
น้ำเข่าแล้วซุกน้ำท่วมบ่
อ่ะ
ตน
มาน้อยได้มาแต่ทางไหนนะ
น้ำไหล ฮะ
แม่นบ่อันว่า
ว่ากับอีตนลุงเวียงคือกันเข่าเรา
น้ำท่วมเขา
ท่วมเข้า
บ่ย่านข่อยคะแนนบ่ท่วมข่อย
ที่ชื่อเมื่อ
เมื่อในพอแพทย์นะบ้านโงบนั่งนะฮะ
ต้องอยู่บ้านกับเราใส่แล้วน้ำท่วมเขา
อุ้ย
อ๋อโต
บ่
เดี๋ยวบดนักแห้งก็ดิน
บอสนี่นะมาขามนี่บ่บอสเอาไหม
ตั้งจนเงื้อง
บ่ค่อยเจ็บท้องอยู่
ท้องข่อยดีนี่ข่อย จวดแล้ว
ด้วยได้ข้าวห้าสอบหนึ่ง
ตรวจยังน่ะ
จวดมะขาม
ช่วงน้ำท่วม
เบาลีหามเลยข่อย
จวดแล้วบัด
ไม่งานหน่อย
จวดแล้วหาห้องน้ำหาเบา
ข้านเผารถ
เขาลงหน้าเลย
ลีบ่
หามเลยว่า
พวกกระเพาะข่อยบ่ได้
เพราะว่าเรายังที่นี่จะปะเชื่อข่อยอยู่
ต่อยมวยก็พอแพทย์บ่
ยอมแล้วเบิ่งคุณข่อยกับคุณเจ้านี่กูว่าสิต่อยมวยกันก็ได้
บ่
รถถังครับมันว่า
ผมเจ้าได้สะ
เอาไป
งัดกล้าม
งับเนี่ยไดโยแข่งก็คือบ่ได้ได้เดี๋ยวนี้
บ่าวบอส บ่าวบอสต้องกับ
เจ็บแขนอยู่
บ่าวคำไพ่เนาะ
โอ้ย
บ่แพ้แต่ข่อย
ข่อยสู้เราบ่ได้เด้อ
บ่คันตะกี้น่ะกล้างัดอยู่กับตู้เดี๋ยวนี้น่ะบ่กล้างัดตะกี้
เอ้ย เบาลีอยากงัดกับข่อยเดี๋ยวนี้นะเห็นว่าข่อยทำนี่ก็ได้
มาเอาลองเว้ย สิเบิ่งนี่ใครสิเก่งเอา
นะ
มาหิว
บ่แพ้ข่อย
เอา
ข้าวแล้ว
เจ้าขั้นเบิ่งกล้ามคนนี้
บ่แพ้ข่อย โอ้เร็วๆแน่ของข่อยน้ำตึงบ่ตึง
ของเจ้าเด็กนั่ง ชับยางเชือก
เอ้ย ทำอย่างเชื่อเพิ่นว่าเร็วๆ
มาป้าแตว มาซ้อมอยู่พี่หิวข้าวพี่น้องฉันบ่บกอยู่น่ะ
ไอ้เทิดกินขนมกับข้าวบาทนะ
หือ
เฮ็ดไปทั่วแท้นี่เนาะ
แม่น
เออแต่ทีมงานเฮ็ดไปทั่วลิ
มันยังนะ เอาขึ้นรถเมื่อเลี้ยงอยู่บ้าน ได้ลูกหลาย
เอาแล้วแต่ประเทศไทย
ได้ผ้าห่มลายโตได้นี่เนาะ
เอาเบาลิถือว่าถ่ายทีมงานเด้อพี่น้องเด้อ
แปดตัว
โอ้
ถ่ายเบื้องหลังทีมงานบ่
มาน้อยลูกข่อยแห้งกัน อุ้มอยู่บ่ยาก
ผมบอกว่าเดี๋ยว เว้าไปทั่ว
เนาะ
มาความมันเป็นตะแพงมันมาอยากกินข้าวน้ำเป็นค้อนตอกมัน
ขู่จำเนาะหมาเนาะ
แต่ไว้เกลือมันแน่นี่น่ะ
มันหิวเลยเนี่ย
ฮะ
ค่อยสิซื้อมาให้โยเข่านะค่อยไป
เกลือแน่เกลือแน่
เนาะ
แม่นบอกว่าสิซื้อมาดอกมืออื่น
50 โลทางแห้งพุ่นแล้ว
เนาะ หมาเฮาแม่นเนาะ
เนาะคันจะ
คันหมาเฮาแม่นล่ะวะนี่บ่แม่นหมาเฮาแล้วบ่เกลือโลดสบาย
มันแล้วมันมาซอม
เนาะมันอยากนำได้นี่นะ เด็กไก่มันยังมาพี่
มันอยากคือเขาอยากอยู่แล้วเนาะ
จะเกลืออะไรมาตายเลยค่ะเห็นว่าเขาเบื่อมา
เป็นหนวดยาวถ้ากูมือนี่
เราบัดย่านไปในนั้นเนาะ
เพิ่นสิจงไว้คือท่านเป่าได้
บ่มีเวลาตัดบ่
ถ่ายเบื้องหลังก็พอแล้ว
จักเป็นหยังกล้องตู้ก็ได้
เฮ็ดลูกว่าแผ่นดินไหวนี่ที่บ่เฮ็ดนี่ขึ้นชายเป็นกวงโอ้เมื่อยนะข่อย FC เพิ่นแต่ว่า แบบนี้เวียนหัวแย่
มันยังไงนี่
มันก่อนสิร้องเพลงให้ฟังไหม
เยอะมากบอลิ
เอ้ามาตัดกล้อง
หมาป้าแตวน้ำลายเฮยจุกๆหมาป้าแตวน้ำลายเฮยจุกๆอยากเข้า
เอาเพลงหยัง เอาเพลงอันกลางเกงเนาะ
หมายนายพงนายเพิ่งมันมา
เอาเพลงกางเกงเนาะ
อันนี้เห็นได้ บ่แม่นหมาป้าแตวได้
ต้องไม่ได้
แม่นยังอะนะดาวดาวบ่ดาวเจ้าฟ้าบ่
เธอเดินจากไป
ไปยืนเฮียงกันได้ไหม
เป็นของเขา
โอ้ยใจจะมาขาดกันนี่
ก็เพิ่งรู้
ฮะ
ที่จริงเธอมองฉันแค่เงา เจ็บแค้นเท่าไร อยากฆ่าเธอให้ตาย แต่ก็คงไม่คุ้มค่า
เพิ่นจับเขาคุกรู้แล้วเนาะไปฆ่าคนเนาะ คุ้มค่าบ่เจ้าอ่ะ
ไร้สาระมาก ร้องเพลงว่าอะไรนะ
โอ้ลางว่า
สบายก็ร้องเป็นละ
ไม่มีไหวข้างมากแต่ฉันก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้น
สบายกินข้าวอยู่กันแล้ว
รักเธอ
กินข้าวอยู่ร้องเพลงเป็นโพงเลย
กูพูดถึงคุกคืออะไรเพื่อนไม่อยากเข้าไปในนั้น ถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมา เอ้า
แซ่บพี่น้องเนาะ
คน
หมาหิวข้าว
กินข้าวกับขนม
ใช่ไหม
พี่พี่พี่มาพี่ไม่มาพี่
เอ้า
มามา
จวด
กินกินนี่มากินเลย
นี่พี่น้อง ได้กินไปแล้ว พื้นขนาดได้กินข้าว
ทำอะไรไม่ได้
แมนแต่เฮาอยาก
มองเธอเดินจากไป เป็นของเขา คงดู ฮะ
ของเพลงเป็นเบิดเนาะ
แก้วแล้วเธอจะกินกับข้าวกิน น้อยเถอะ ผักบ่
ตกลงสิ เฮ็ดอยู่บ่อันหลังคาบัดนี้นะ
เฮ็ดแล้วน้อยเถอะเนาะ
บอกเออว่าบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดมันก็บ่แล้วแล้ว
นี่นะ
เราเฮ็ดนั่นแหล้วว่า
เอาถือว่าทางคลิปนี้นะเบ้าลิสิได้คอโตก็เด้อ
ไปใช้
ยืนเลี้ยงกันดูเลี้ยงกันนี่เอาเป็นหน้าปกนะ เบ้าคำไพ่
ป๋าโต เสือไอ้บอส เต็มเลยเห็นเบิดเลย ลายดอกไม้
เอาไอ้คำไพ่
อ้าวแน่ละกินกระตุ้ยกระตุ้ยอยู่นะ
เบาแล้วมันยืนไหม
ยืนยืน
พี่
ยืนยืน
ไอ้คำไพ่
ป้าผมงามไทยตู้นี่
ว้าว
นั่งรถ เอา
เอ้าไปนั่งลงเจ้า
มันห่าวเด้
เอาแล้วคันนั่งเต็มสติงเนาะกัน
พี่ทั้งนี้
ไว้เลย
อีหยังหาวนะ
นี่
บ้านเฮาเอิ้นได้
เจ็บบ่ไปตีดังจ้ะ
เฮ้ย มันเดิง มันเดิงบางกว่านะ
มันตีด่างบ่
เออ
เดิงดัง
เอ้า เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยแล้วกันเด้อ
สิช่วยข่อยอยู่บ่
สิซอยอยู่บ่เฮ็ดมันมาแล้ว
ซอยกันยังว่าอยู่รอให้เถิดยากินก่อน
ซอยกัน
ก็ซอยกันถามมาเถิดถ้าบ่เฮ็ดเฮาได้เฮ็ดบัด เฮาเฮ็ดแล้วบ่
ไอ้เธอสิเฮ็ดอยู่เราก็ได้
แม่นๆเรากินข้าวอิ่มเนาะเฮ็ดทางแล้ว
โอเคบัดนี้เนาะจังได๋ก็ค่อยขอตัวจบคลิปไปเด้อ โอเคพี่น้องสำบายดี
โดยสบายดี เฮียบอสนี่
เป็นหน้าปก
มานั่งอะไรจนเงื้อเฮียบอสนี่อันนี้จนเด้งเนาะ นักหลาย
บ่บ่
มันน่ะสีกล้องเพิ่นน่ะเฮ็ด
โอ้ข่อยนึกว่า
ค่อยจะ
ปานแผ่นดินไหว
เฮ็ดจบเจือนี่กว่า
ปานแผ่นดินไหว
ใส่ฟิลเตอร์แนวนั้นนะ
นี่คือกำขี้เถ้าใช่
ฟิลเตอร์เพิ่นได้นะ
เฮ็ดจบเจือน่ะ
ตา
มันเห็นขากล้องพอแผดมันซ้ำไม่ยุงข่อยก็เลยปรับมา
ช่ำไม่อยู่
ง่ายๆดำอุ้มทุ่มบักไงวะ เฮ็ดเสาเพื่อนก็ได้
จ่อยย้อนพายขากล้องข่อยเนาะ
โอ้ยแล้วบ่ให้รถเพ นักขากล้องพี่น้องเอ้ย นึกว่าขาควาย ตุกน้ำบ่เทิดบังกันยังน้อย
น้ำเราเบิดแล้วบ่บ่เลย น้ำสบายบ่เทิดเบิดล่ะ
ให้พ่อน้องแผดไปซื้อให้
ยามนี่ยามฝนบ่ต้องห่วง
บ่ต้องห่วงบ่
กินน้ำฝน
น้ำหลายอยู่เนาะซ้ำสิกิน
ว่าเบาลี
เมื่อวานนี่ตกเบิดมื้อ
กว่าบาทหรอก แม่ว่ะ
ไปเห็นหัวหน้าหมู่
ข่อยบ่ได้ไปได้มื้อนี้แล้วว่ะ
โอ้
เขาอีนกกับ สุกจ่อย
ข่อยถ่ายได้แล้ว15คลิปมาไว้ลงเพิ่นว่ะ
อ๋อยอมเลยเจ้า
ยอม
เพิ่นว่าจะไปนำบ่
บ่แม่นอันนั้น เราก็ให้ไปอยู่เราก็
มื้อนี้เราบ่ไป
เราบ่ไปมื้อนี้
มื้อใดเราไป
เอาเป็นมาอื่นเนาะเรา
เราสิชวนเจ้าอยู่บ่
ชวนข่อยบอกเราแล้ว
เจ้าจะเว้าในนั้นนาเลย
ว่าจะไป เยี่ยมชาวลอยอยู่เนาะมันหึงพอสมควรแล้วเด้
เราสิจื้อได้อยู่บ่เนาะ
แม่น
อะไรจะสูบเนี่ย
ไอ้เทิดไหว้เข้าไปให้ อาหารมันย่อยก่อน
ไอ้เทิดเข้าไปทื่นอยู่ในมุ้ง
แม่น
ตรวจ
กินข้าวยาอาหารยังบ่ย่อยเด้
มาถ่ายเอากันเฮ็ดหยังนี่กันหัวมาถ่าย
พี่น้องเลย พี่น้องถ่ายเอาบอสเบาบอสหัวฮ่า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 ว่ะคักบ่บอสหัว ปาดว่า
ถ่ายไป
ไปปาออดกับปาวอน
หลังจากกินข้าวอิ่มนำสำราญ
เนาะ
แม่นๆ
บ่เทิดเข้าไป
ไปเยี่ยมป้าออดก่อนแฟนชายมันแป้ง
นอนพักผ่อนก่อนหน่อยนึง
ใหญ่
พี่น้องเลย
แม่น
บาดนี้เห็นโซขา
วันนี้
ชาบขาคุ้ยบาดนี้พี่น้องโอ้โห
พอลูกแพทย์ไปเยี่ยมป้าออดท่า
บาบอส
ค่อยเราจะเข้าไปเยี่ยมป้าออดท่า
ไปก็ได้กลับออกไปกลับออกมาแล้ว
บาบอสทำขาคุ้ยของเจ้านี่บาบอส
มันจังแล้วเวียกที่เดียวเนาะ
กลับมาอย่างนะกลับมาอย่างเยี่ยมป้าออดเจ้าน่ะ
กลับเข้ามาตอนแรกยังเยี่ยมป้าออดกันไหน
เยี่ยมป้าออด จุดหนึ่ง แต่ก็เยี่ยมป้าวอนจุดหนึ่งแล้วก็ไปเลยแหละมาตอนแรกกับมาเห็ดเป็นห้องหลังคาเฮา
เอา
เลยครับ
ไป
พอดีทำเขาพอดีจับเสาไม่ยุ่งขากล้องใหญ่ ตูดขากล้องไปทางนั้นอีกขากล้องตัวนี้
บางคอยเอาขึ้นตั้งน้ำนี่อย่าเฮ็ด อย่าตูดอย่าตูด
โทษพี่น้องเลยผู้ เข้าไปทื่นตัวบาดคักแน่นี่กินข้าวอิ่มแล้วก็ต้องทื่นก่อนยังมีเฮง
เอาไปนอนสูบยาอยู่ไหนบ่
แม่นคัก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 
ลองไฟใหม่มุ่งเด้อ
ปกติไฟใหม่มุกบ่พอทัน
ขาดได้มุ่งกัน
ว้าว
เป็นหยังคือขาดนะครับ
ขาลายหูได้มงยุ่งบ่เข้าบ่
สบายฉีกบ่มุ่งนะคือขาด
เจอสมองโต๊ะ
หึ
เนาะ
อ๋อ
เป็นหยังซะน่ะ เอาอยู่ว่ามุ่งใหม่นะ
อ้าว
อยากได้อยู่บ่
อ้าวโตมีดอกไม้อยู่ถึงนะ
เอามีดอกไม้อยู่เทิง
เพื่อน
อยากได้มุ่งใหม่
เจ้าบ่เอาเสือโปก
เอาไหม
พี่น้องเอ้ย
ไว้อยู่
ค่อยอีกสูบนะ
เพื่อนยันเพื่อนไว้เพื่อ
จะสูบค่อยได้สื่อนะ
ชีวิตเพื่อนไปซื้อ
พอแพทย์หาสิ
เงินเขาให้เมื่อวานนี่นะ
เอามุง
ซื้อมาตอนปลุกเพื่อนนั่นได้พี่น้องเอ้ยมุงนี่
งูได้ชาน
ขาดเบิดแล้วพุ่น
มึงก็คอเอาตัว
แม่นเด้อ
เอ้ยนอนหยอกกันภาษาผัวเมีย
มื้ออื่นนี่จะนายเราคอย
ทีมงานบัดมา อันนี้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยเอาโอเคพี่น้อง
จบคลิปนี้สิได้ไปแล้วเนาะพอลูกแพทย์
จบคลิปนี้ก็สิได้ออกไปอัปเดตป้าออสและก็ป้าวอนก่อน
ไปใส่
บอไปซื้อน้ำตาลให้คอยบอกคอยสิลวก
พอน้องแฟดก็ได้
ข้าวสังคูพับพวกคอยกินเนาะ
กลับเข้ามาพุ่นแล้วน้ำตาลก็ได้
มาคอยสิไปซื้อเอาเองสะ
เจ้าจะไปซื้อเอาเอง
คอยสิไปซื้อนมมะลิเอาเนาะ
มุ่งเป็นหยังก็ขาดหลายแฮงแท้นี่
ข้างนั้นก็ขาดได้
เฮ็ดข้าวสังคูเนาะเธอเนาะ
บกกลางดีกว่าได้เฮ็ดแบบนี้
คอยสิไปซื้อนมมะลิ20,000หนึ่ง
นมมะลิ
อยู่หน้าถึงบุ
ใส่นมมะลิบ่
ใส่นมมะลิเอา
เธอเคยบอก
ว่าจะรักกัน ถ้าไม่กี่วัน เธอก็กลับมาแปลฝัน
ห้อง
เจ็บแค้นเท่าไร
ห้องพ่อมาเทิดได้
แต่ไม่รู้ทำอย่างไร อยากฆ่าเธอให้ตาย
เจ้าเอา
นะ
น้อสิถามเจ้าอี
อย่า
ถามความจริงว่า
กลัว ก็จูดจะได้ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ในเธอเคยบอก
ผมแก้มาเทิดแน่สบาย
ว่าจะ
เฮ็ดอย่างนี้นี่ ซื้อ
เงินบ่จุบเงินบ่ทันจุบอยากให้ซื้อไหมใจเรียบข่อยเลยนี่ฮะ
จบเพียง14,000นะ
14,000เงิน13,000เงิน1,000บ่จุบ
เดี๋ยวว่าหมดนั้น
แล้วก็โทรมาให้ได้เนาะ
เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวพอน้องแพทย์สิจบคลิปไปก่อนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพอน้องแพทย์ในเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิจบคลิปบ่